สนับสนุนรายการโดย
นิวฟาวิตพลัสยาเม็ดวิตามินบีรวมและยีสต์เคลือบฟิล์มป้องกันการขาดวิตามินบีรวมนิวฟาวิตพลัสจากนิวเจริญฟาร์มาซูติคอล
ท่านผู้ชมฮะเมื่อสักครู่นี้ที่เราเกริ่นเอาไว้นะครับเรื่องของหนังกลางแปลง
หนังกลางแปลง
คือถ้าเกิดคนอายุสัก สี่สิบกว่าขึ้นไปเนี่ยต้องชินชินกับหนังกลางแปลงในพื้นที่แถวบ้านตัวเองหรืออย่างน้อยๆก็ต้องเคย
ครับ อืม
ผ่านมาดูหนังกลางแปลงที่ท้องสนามหลวง
ใช่
ใช่ไหมฮะ
ใช่
ทุกวันนี้หนังกลางแปลงยังมีอยู่นะครับในเพจนันทวันภาพยนตร์หรือว่าบริษัทฉายหนังกลางแปลงนะครับเขามาโพสต์ภาพที่มีคนเข้ามารับชมหนังกลางแปลงเป็นจำนวนมากนี่ฮะ
นี่
นี่ เขาบอกนะครับว่าก็ผ่านมาทุกยุคแล้วนะเหลือแต่ยุคอนาคตเท่านั้นแหละที่ยังไม่เคยผ่าน ตลอดช่วงอายุของการทำอาชีพฉายหนังกลางแปลง ยังไม่เคยเห็นเลยว่าจะมียุคไหนที่หนังกลางแปลงบ้านของเราจะตกยุค ตราบจนมาถึงยุคสมัยปัจจุบันนี้ก็ตามนะฮะหนังกลางแปลงเหนือกาลเวลา
โอ้โหหนังกลางแปลงเหนือกาลเวลาด้วยนะฮะ
นี่ ใช่
คนดูเยอะนะฮะ
เยอะนะ
นี่นันทวันภาพยนตร์ท่านผู้ชมฮะ โอ
โอ้
้
คือในในยุคปัจจุบันที่ โอ้โหเรามีทั้งทีวีดาวเทียมมีทั้งเคเบิลทีวีนะครับมีทั้งค่ายหนังต่างๆที่ลงมาอยู่ในจอทีวีบ้านเราแบบเสียเงินไม่เท่าไหร่ก็สามารถดูหนังได้แทบทั้งวันเป็นซีรีส์ก็มี นี่นะหลายต่อหลายค่าย
อืม
แต่ปรากฏว่าหนังกลางแปลงในบางพื้นที่ยังมีคนไปนั่งชมเห็นไหม
เห็นไหมฮะโอ้โห
นี่ หนังกลางแปลงก็คือการเอาจอหนังไปฉายดูในที่โล่งกว้างๆอ่ะ
นี่ฮะ ใช่ใช่
ง่ายๆเลยแล้วแต่ละคนก็จะมีเสื่อบ้างหนังสือพิมพ์บ้างผ้าใบบ้างไปนั่งปูดู
อ๋อนี่งานวัดชัดเจนฮะ
อ่าใช่
นี่งานวัดเลยนะฮะ คนเยอะนะฮะ
โอ้โห
และคนดูเนี่ยใส่แมสด้วยนะฮะ
ใส่แมสด้วย
นี่ไม่ใช่ภาพเก่าท่านผู้ชมฮะนี่คือภาพปัจจุบันฮะ
<laughs>
นี่คือภาพล่าสุดนะฮะ ว่าหนังกลางแปลงของทางนันทวันภาพยนตร์เนี่ยยังมีลมหายใจอยู่แล้วก็ ได้รับการอุดหนุนคนดูไม่น้อยดูไหมฮะเห็นไหมฮะ สอบถามมาแล้วนะฮะว่านี่เกิดขึ้นที่จังหวัดสุรินทร์ครับ
สุรินทร์นะฮะเออ
สุรินทร์ฮะ นี่ ที่สุรินทร์นะครับ เอ่ออันนี้คือวัดหนองเรือฮะ วัดหนองเรืออำเภอชุมพลจังหวัดสุรินทร์ครับ เห็นไหมโอ้โหคนดูนะฮะ จังหวัดสุรินทร์พอตอนกลางค่ำกลางคืนแล้วก็อยู่ในกลางลานวัดแบบนี้ก็อากาศโอ้โหสุดยอดนะ
สบายเลย
อย่างกระดูในในโรงหนังชั้นหนึ่งอ่ะอย่างกระดูในเมเจอร์
ใช่
มีแอร์ เผลอๆเย็นกว่าแอร์ด้วยนะฮะ
<laughs> ใช่
ดูสิฮะ
นี่ที่โล่งฮะสะดวกสบายยืดแข้งยืดขาได้
เออเขาสุดยอดนะฮะ
โอ้โห
ก็ยังไม่เคยเห็นเลยว่าจะมียุคไหนที่หนังกลางแปลงบ้านเราจะตกยุคนี่เขาบอกไม่เคยตกยุคนะ สอบถามมาเขาบอกว่าอันเนี้ยอยู่ในงานเลยฮะงานบวช บวชนาคช้างฮะ
บวชนาคช้างเหรอ
เออบวชนาคช้าง
อ๋อ
นี่เขาก็มีการจัดฉายหนังกลางแปลงนะฮะ แล้วก็ดูนะฮะ คุยกับทางเจ้าของนันทวันภาพยนตร์เนี่ยเขาบอกว่าอันนี้คนเขาพูดกันนะเขาก็คุยบอกว่าที่สุรินทร์เนี่ยเขาบอกเลยมีของดีอยู่สี่อย่าง
คือ
คืองานช้าง
งานช้าง
หนึ่งงานช้างสองก็คือจาพนมยีรัมย์ เพราะเป็นคนสุรินทร์
อ๋อจาพนม
สามก็คือ บัวขาวบัญชาเมฆ
บัวขาวด้วย
ก็เป็นคนสุรินทร์
สุรินทร์
ใช่ฮะสี่ก็คือนันทวันภาพยนตร์
เหรอ
ที่เขาพูดอย่างนี้เลยนะฮะ
นันทวันนี่ติดหนึ่งในสี่ด้วยโอ้โห
ใช่ เขาบอกว่า คนท้องถิ่นเนี่ยเขาจะรู้เลยสุรินทร์มีของดีอยู่สี่อย่างงานช้างเออจาพนม บัวขาวแล้วก็นันทวันภาพยนตร์ เขาบอกนะฮะ
โอ้โหเออเยี่ยม
นันทวันภาพยนตร์ นี่เขาจัดฉายหนังกลางแปลงเขาบอกว่าเห็นเขาบ่นกันเห็นเขาบอกว่าผู้ประกอบการคนอื่นแบบเออล้มหายตายจากกันไปไม่ไหวแล้วขาดทุนไม่มีคนจ้างเขาบอกว่าภาวะแบบนี้ไม่เคยเกิดขึ้นกับนันทวันนะ
เออ อืมเหรอ
มีคนมีคนจ้างไปงานบวชบ้างงานวัดบ้างนะ
เออเออเออ
และแต่ละที่ที่เขาไปจัดฉายเนี่ยเขาบอกคนดูเยอะไม่มีไม่มีหลอมแหลมหลงเหลงนะ
เหรอโอ้นี่
โอ้โหด้วยฮะ
ชาวสุรินทร์ต้องดีใจเลยนะ
ใช่
ต้องดีใจนะฮะที่หนังกลางแปลงนั้นยังยังอยู่ได้ในจังหวัดสุรินทร์นะ
น่าอิจฉาเนาะ
น่าอิจฉา
บางทีเราแบบโอ้โหเราคิดถึงสมัยเด็กๆเราดูหนังกลางแปลงอ่ะ เออ มีความสุขอ่ะ
โอ้โหใช่
ใช่ไหมฮะ
สมัยเด็กๆเนี่ยไปนั่งปูเสื่อเนี่ยฮะปูเสื่อเอาผ้าใบไปจองกันตั้งแต่เย็นแล้วใครดูได้จนจนจบทุกเรื่องเนี่ยนะฮะตอนนั้นเขาจบประมาณสักเที่ยงคืนตีหนึ่ง
ใช่ ใช่
ถือว่าโอ้โหนี่แม่งสุดยอด
เพราะฉายตั้งแต่หัวค่ำไง
ใช่
ใช่ไหม นี่ฮะเออคือเมื่อก่อนในกรุงเทพสมัยที่เราเด็กๆเนี่ยในกรุงเทพก็จะมีเออตรงไหนมีชุมชนชาวจีนอยู่ก็จะมีศาลเจ้า
อืมอืม
แล้วพอไปปลายปีเนี่ยก็จะมีงานงานไหว้ศาลเจ้าอ่ะ งานไหว้ศาลเจ้าเขาก็จะมีจัดงิ้วบ้างแล้วก็จัดฉายหนังกลางแปลงบ้าง
ใช่
นะก่อนจะฉายหนังกลางแปลงที่เป็นเรื่องเป็นราวเนี่ยก็มีการฉายอะไรฉายงิ้วอ่ะหรือว่าฉายโป๊ยเซียนน่ะ
ใช่ใช่ใช่
ถวายเจ้าเห็นไหม
อ่า
เออพอหนังฉายโป๊ยเซียนมาปุ๊บเนี่ยก็รู้แล้วเดี๋ยวโป๊ยเซียนจบปุ๊บเอาละหนังมาแล้ว
ใช่
หนังไทยหนังจีนหนังกำลังภายในหนังชอบราเดอร์หนังไอ้หนุ่มเฉินหลงไอ้หนุ่มพันมืออะไรเนี่ยมาแล้วนะฮะ สมัยก่อนในกรุงเทพนะฮะ แล้วก็งานวัดก็มีนะฮะงานวัดก็มี
ใช่ ใช่นะ
นันทวันภาพยนตร์ก็บอกเขาเป็นแบบนั้นเลยนะฮะ
เหรอโอ้
จ้างก็ไปฉายได้เลยนะฮะ
เยี่ยมเลย
จะเอากี่คืนอะไรก็ได้งานแก้บนงานบวชนะฮะก็ได้เสมอนะฮะ แล้วก็จะเอาแบบ จะเอาแบบให้มีนักพากย์ไปพากย์สดๆก็ได้นะ
ภาคสดได้ด้วย
ใช่สมัยก่อนมีนักพากย์นะ
เออใช่
มีนักพากย์นะ
อยู่ตรงเครื่องฉายนะ
อยู่ตรงเครื่องฉายบางทีมาคนเดียวผู้ชายอ่ะ แต่พากย์มันทั้งเรื่องเลย ทั้งตัวผู้หญิงตัวนางเอกกำลังภายในและพากย์หมดเลยนะฮะ นันทวันภาพยนตร์ก็บอกเขาพร้อม
อืมอืม
นะฮะ ท่านผู้ชมเข้าไปใน Facebook เขาได้นะฮะถ้าสนใจนะฮะอยากจะใครอยากจะฉลองงานวันเกิดนะฮะ จะจัดฉายหนังกลางแปลงให้ระบือลือลั่นไปในหมู่บ้านก็เอาเลยนะฮะ
อืมอืม
ก็ติดต่อไปได้นี่เพจเขานะฮะชื่อตรงๆเลยฮะนันทวันภาพยนตร์
อืม
นันทวันภาพยนตร์ฮะ แต่บอกเขาไว้ก่อนว่าบริษัทเนี่ยเขาอยู่สุรินทร์นะฮะ
อยู่สุรินทร์
บริษัทเขาอยู่สุรินทร์ฮะ
ดีได้บรรยากาศดีนะ ของประเทศไทยเนี่ยหนังกลางแปลงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก็ วันที่ห้าธันวาคมสมัยก่อน
ใช่ใช่ฮะ
หนังกลางแปลงร้อยจอ
ใช่
ตั้งแต่ถนนราชดำเนินยันท้องสนามหลวงโอ้โห
หนึ่งร้อยจอ ผมยังจำได้ผมยังไปเดินเลย
เดินดูเลยนะ
ใช่ผมไปเดินดู ไปเดินดูนะมีมีทุกที่เลยหน้าธรรมศาสตร์ตรงกลางนะฮะ ไปจนถึงตรงแถวปิ่นเกล้าไปจนถึงแบบโอ้โห แต่ว่าตรงกลางสนามหลวงเนี่ยก็ต้องเว้นให้แสดงโขนด้วยชกมวยด้วย
ชกมวยก็มี
ชกมวยเฮียแชร์แม้จัดไป ชกมวยโอ้โหแบบสุดยอดนะฮะ
อืมอืม
บรรยากาศแบบนี้นะครับ เอาท่านผู้ชมฮะ เอาละฮะจากหนังกลาง